ครับสวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ค Acer นะครับ Aspire เอส สิบสาม นะครับ อาการก็คือจอเสียนะครับ เป็นเส้นนะครับ ลูกค้านำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเปลี่ยนจอใหม่ให้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ จอความละเอียดความละเอียดสูงนะครับ ตัวจอจะเป็นจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ ครับ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ จอตรงรุ่นนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการนะครับ สนใจนำเครื่องเข้ามาตรวจเช็คได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้าม Big C Extra หาดใหญ่นะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้ครับ ไลน์แอดนะครับ แอท ซี เอส คอม ครับ